ชื่อภาพวนกลม วนกลมก็คือน้อง มาสัมภาษณ์เราเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตแล้วก็เราก็ให้สัมภาษณ์ไปทีนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตที่มันก็วน มันวนมาหลายกลมละตั้งแต่เด็ก จะคิดวนอยู่แต่เรื่องของเล่นเรื่องโรงเรียน พอโตมาอีกสักหน่อยก็จะวนเรื่อง แฟนเรื่องความรักพอโตขึ้นมาอีกหน่อยก็จะวนเรื่อง สร้างบ้าน ก็เริ่มเริ่มจับได้ว่า เดี๋ยวมันก็จะมีอีกมาให้วนอีกตอนนี้เราก็คงจะวนอยู่ใน โลกอะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็แค่นั้นน่ะมันก็แค่ มันก็แค่วนน่ะ มันคล้ายๆพลังงานน่ะ พอวนๆสักพักมันก็ได้ สมดุลมันแล้วมันก็จะ ปล่อยได้ เช่นตอนนี้เราก็ไม่ต้องคิดเรื่องของเล่นตอนเด็กแล้วหรือเราไม่ต้องคิดเรื่อง ความรักแล้วเราไม่ต้องคิดเรื่องสอบมหาลัยแล้วก็ก็คือเราก็เริ่มเข้าใจว่า มันง่ายทีเดียวอ่ะชีวิตอ่ะ ต้องไม่จมแล้วก็ดู มันก็ตรงกับ หลักพระพุทธศาสนาเหมือนกันคือเขาให้ดูรูปก็คือ เป็นเด็กผู้หญิงวนเดินวนๆน่ะ แล้วก็เขาเห็นตัวเอง เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่อ่ะเออเออประมาณนั้นนะฮะตามรูปก็รูปก็ง่ายๆ Live Animation ก็ คือเรามีอาชีพเขียนการ์ตูนแล้วก็ มันเบื่อมันเขียนอยู่บ้าน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันวงกลมยังไงฮะเขียนแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็เบื่อ เบื่อแล้วก็ต้องมาเขียนอีกเงี้ยมันก็จะเป็นวงกลมที่เล็กๆแคบๆก็เลยไปหาอย่างอื่นทำเช่น เออเราเอางานเราไปแสดงนอกบ้านไหมเจอคนบ้างเจอเรื่องราวของคนอื่นๆบ้างเนี่ย ก็เลยได้กิจกรรมใหม่เป็นเนี่ยมาเล่นนอกบ้าน เจอคนเจอ สถานที่อื่นๆบ้างอย่างเงี้ยแล้วมันก็ มันก็สบายดี พูดพูดเรื่อง พุทธศาสนาแล้วนะก็จะบอกว่าเล่นไปตามกรรมอ่ะ <laughs> คือเขาขอให้มาเล่นก็เล่น ส่วนเราก็ไม่ต้องคิดมากก็ก็แค่ตามพลังงานนั้นไปฮะใครจะได้อะไรจากมันก็แล้วแต่เขา หรือเราจะได้อะไรจากมัน อะไรได้อะไรก็ได้ <laughs> ไม่ไม่ค่อยสนอะไร เขาจะทำให้เราเองอ่ะไอ้กรรมเนี้ย เออมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองเราก็แค่ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ดู เออง่ายดี